วันอาสาฬหบูชา ตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน แปด หรือเดือน แปด สองครั้งในบางปี เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เนื่องจากเป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงปฐมเทศนา หรือเทศน์ครั้งแรก ชื่อว่า ธรรมจักกัปปวัตตนสูตร โปรดพระปัญจวัคคีย์ทั้งห้าที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน แขวงเมืองพาราณสี หลังจากตรัสรู้ได้สองเดือน ประวัติความเป็นมา การแสดงปฐมเทศนา วันอาสาฬหบูชา ถือเป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมครั้งแรก หลังจากตรัสรู้ได้สองเดือน ธรรมจักกัปปวัตตนสูตร พระธรรมเทศนาที่พระพุทธเจ้าทรงแสดง มีชื่อว่า ธรรมจักกัปปวัตตนสูตร ซึ่งเป็นหลักธรรมสำคัญในพระพุทธศาสนา พระปัญจวัคคีย์ ผู้ฟังปฐมเทศนาเป็นครั้งแรก คือพระปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ได้แก่ พระโกณฑัญญะ พระวัปปะ พระภัททิยะ พระมหานามะ และพระอัสสชิ การเกิดพระรัตนตรัยครบองค์สาม การแสดงธรรมครั้งนั้นทำให้พระอัญญาโกณฑัญญะ ได้ดวงตาเห็นธรรม และขอบรรพชาอุปสมบท เป็นพระภิกษุรูปแรกในพระพุทธศาสนา ทำให้เกิดพระรัตนตรัยครบองค์สาม คือพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ ความสำคัญของวันอาสาฬหบูชา วันสำคัญทางพระพุทธศาสนา วันอาสาฬหบูชา เป็นวันสำคัญที่ชาวพุทธทั่วโลกให้ความสำคัญ และมีการประกอบพิธีกรรมทางศาสนา วันเริ่มต้นของการประกาศพระพุทธศาสนา ถือเป็นวันเริ่มต้นของการประกาศพระพุทธศาสนาอย่างเป็นทางการ วันที่มีพระรัตนตรัยครบองค์สาม เป็นวันที่พระรัตนตรัยครบองค์สาม คือพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ เกิดขึ้นเป็นครั้งแรก วันหยุดราชการ วันอาสาฬหบูชา เป็นวันหยุดราชการในประเทศไทย เพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้ร่วมกิจกรรมทางศาสนา กิจกรรมที่พุทธศาสนิกชนนิยมทำในวันอาสาฬหบูชา การฟังธรรม การฟังธรรมจากพระสงฆ์ เป็นการศึกษาและปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า การเวียนเทียน การเวียนเทียนรอบอุโบสถในตอนเย็น เพื่อแสดงความเคารพต่อพระรัตนตรัย การทำบุญตักบาตร ถวายอาหารและสิ่งของแก่พระสงฆ์ เพื่อสร้างกุศล การรักษาศีล การรักษาศีลห้าหรือศีลแปด เพื่อเป็นการขัดเกลากิเลส และสร้างความสงบในจิตใจ